สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีการเบิร์ดสุขสุขเพลนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซ่องยูทูบบาสีบานาอีกเด้เพียงเนาะมาพบะพะอพ่อกันในโซนยามเศร้าเด้อพี่น้องไอ้โบราณคิดลงสีหามึเพียงเนาะการเนื่องจากอ่าลายคนรนาสีผู้เพียงเนาะก็คืออ่าต้องตื่นแต่เศร้าไปเกี่ยวเข่าคนเขา่าเกี่ยวเขา่าเหลกาคำ ตอนแดงมัดเข่าจนเศร้าเกี่ยวเข่าคนเมื่อเพียงนะ้องได้โบมีเวลาอบ่า่าสีได้ถ่ายคลิปได้จับโทรศัพท์ถ่ายคลิปลงเพียงเนาะอันนี้ก็อยากให้เข้าใจกันนิ้อพี่น้อยทั้งนึงก็อยากถ่ายอยู่ทั้งนึงก็ออันนี้ยัางเวียเพียงเนาะกับพอดีวาเมือน,นี่เพียงเนาะทางเมกะ อาการเดิมดีขึ้นดีขึ้นตัวหนึ่งดีขึ้นสองสามก็ว่าได้เพียงเนาะอาการก็คือปัจจุบันนี่แม่นี่ข้อนี่เดิมสีบปดเจ็บแล้วแต่เจ็บกระติกตึงเข่งนิดนิดน้ดนอยท้องกะเดิมเศร้าเข่งยื่ซื้อท้องเข่งยื่ซื้ออนมามือเด็กทั้งเจ็บทั้งข้อทั้งยังสมปิ แต่มาวันนี้มีแต่คอแต่ท้องซื้อเพนะียงเนาะแล้วกัเมื่อนี้ทางแม่นี่สิไปห้องหมอเพนะียงเนาะอาการว่าท้องแลคอดีขึ้นเป็นยังคือไปห้องหมอเนาะก็คือแมย่ยังมนะเมื่อยเพียงเนาะแม่ยังเมือ่อยอาการนี่ในท้องในคอนี่ถคือว่าดีแต่หงเมือ่อย ว่าไงกับเขาแบบว่าขาดเดือดอย่างเนาะเขาขาดเดือดแดเพราะว่าเขาขาดเดือดแดดมันเจ็ดไหนเขาเมื่อยน้องนะเพราะว่ามีเดือดขาวเขาหน้าซูงอยู่แล้วเนาะที่เขาแบบเค,นะนะเคยหู้ันนี้น้องนะที่เอาเคยหู้เคยกวดเนี่ยเพราะมีเดือดขาวเขาน้ำสูงสูงปิ๊ดเลยนะเด่๋ยวมาบ้านเดขาเศร้าแล้วเดิมดีขึ้นคออะกรนะ็สูงเนาะเรียนเศร้าเดิมดีขึ้นแดด อ่ายังแต่โตนี่บัดนี้เมื่อยคั่นเฮาเติมเลือดเติมยังคือสีมีแห้งน่ะวะทางแม่ว่าสิไปกวดหรือว่าไปรักษาอยู่สิห้องหมออ่าห้องหมอเวรห้องหมอแข็งพี่งเนาะอ่าเสื้อห้องหมอยังก็ห้องหมอกุ้งพี่น้องเนาะห้องหมอกุ้กอยู่ใกล้ๆอ่าเนี่แหละพีงเนาะอยู่ใกล้ๆเ ก็คือว่าทาั้งวศีนี่สีขี่รถจักรไปให้ทั้งแม่เนี่ขี่รถใหญ่ไปเพราะว่าเขาขี่รถจักรไปตามรางเลยเพื่อเขาเห็นหันเห็นหนี่บอเนาะขี่รถจักรไปขี่รถจักรมาเดียสบายพี่น้องเยเนาะอ่ายการอันนี้เพนะื่องเนาะทั้งวศีสีบางที่เด็นอนพูดว่าทาั้งวศีนี่ขี่มาเอาเอาเขา่าเอายางอยู่ยเพื่อนรายการ ที่ไปส่งเขาส่งน้ำสบายพี่น้องเนาะเอาจากนี้การรุ่นเบื้องน้ำกันพี่น้องว่าอ่าไปห้องโมเพื่อนนี่สิให้ใส่เดือบโบเนาะหรือว่าอ่โบให้ใส่หรือว่าจังใดกะถามรุ่นหรือว่าถาเบื้องคำตอบจากเพจจากโมเพื่อนโดยปั๊จังใดกะอ่าไปเบื้องไปส่งน้ำกันพี่น้องเนาะ กำลังเก็บเ oh. <c oughs> hum <bottle bitterness arsi> ื่องเก็บคองพี่้องเนาะเดินทางไปหาเพลทหาหมอคือเกาพี่้องเนเนาะไปห้องหมอเช็ดไก่เคียงห้องหมอคุ้มอยู่ไก่เซโนพี่้องเหรแม่สบายดีเด้อ เอิมแน่นอนก็ไปหาแพทย์หาหมออีกเพิ่มเติมไปมอพลองไปหาคอใส่เดือดใส่ยางเบิ่งสิได้บ่ลองใส่เบิ่งตอนนี้อาการนี่มันเซาเจ็บไดบ่เซาแล้วเจ็บนวเ็นาเจ็บ เค่งเด็กเด็กน้อยเนาะบ่เจ็บแห้งคือตะกี้ตะกี้นี่เจ็บแห้งเจ็บอะไรนี่จนหักคนไหนพี่น้องเอ้เจ็บใจเชื่อเดี๋ยวตอนนี้นี่คอก็เริ่มคอก็เริ่มเศร้าแล้วคอก็ท้องก็เค่งเคงเด็กเน้อยแต่หักเมื่อยพี่น้องเอ้เมื่อยนี่สงสัยที่เป็นน้ำขาดเลือดเลือดแดงน้อย มาสิดงไปห้องหมอกุมลองถามเบิ่งว่าสิใส่เลือดได้บ่ขอใส่เบิ่งขอบหลายใ้แกกินข้าวก็บ่แซ่บแซ่บมันกินได้เกาเนาะได้เดนปว่ากินกบ่ตกบตปลานนี่ํามอ้ําน้อยนี่ก็ mòn khô ấy nó thầm nhung à khăn bật toàn tay bạn tôi dùng mò dùng mò khen nè bốn đến nó tay kia từng bạn ma hương mà này hết kinh hẳn kinh gia mò hay để cái bao nè เอากระเป๋ได yeah. ้เอาเออนั่นไกลเนาะไปตุ้ยเก่าพี่น้องเลยเนาะเดิมไขขึ้นพี่น้องเลยเอาบัวดีน้ำตัวใดแล้วก็ต้มสมุนไพรแน่พี่น้องเลยลายย่างจากมันเศร้าน้ำตัวใดหักงามันขอแค่ให้มันเศร้าเลยก็ได้ <c oughs> นกนให้ทั้งเอือยพาไปคือเก้าพี่น,น,นอกไปห้องหมอกุ้มใกล้เนาะไม่ได้ไกลคือห้องหมอแข่งห้องหมอแข่งซีเมนอยู่สวรรค์หุ่นอันนี้อยู่ใกล้ชิโน่ันี้ยอยู่ในกินกนขาเห็ดอยู่เพื่อนไปส่งก็ได้สบายอยู่จิตจดจั๊กสบายไปได้มาสะดวก <c oughs> จังไดย์ก็ทาเบิรงน้ำกันพี่น้องเนาะไปเบิรงว่าสิใส่ได้บ่เดอรหางคิดคิดไว้ก่อนนี่ไปจังเดยก็ต้องได้นอนอยู่แล้วพี่น้องเนาะคิดไว้ขันว่าเพิ่นวาว่าใส่บ่ได้เด้อเด้อครับบอจังเดย์ใส่ได้เลยนะบอเล็กใส่ไมาได้แมา ป้าใจรักๆนน่คืออยากใส่เดือดพี่น้องเนาะอยากไปคอใส่อยไปใส่เดือดบ้างเพื่อมีหกมีแห้ง่ามีเลือดขาวสูงไอ้ว่าเขาเลือดแดงมันน่อยอะนะพี่น้องเนาะเาไปเติมเลือดบอใส่ือสีมีแห้งือสีอันนี้ย่างห่างกระก็ะชินีพี่น้องไอ้เมื่อย

Gracias. ใส่เล่นซุนตื่นห่าเลย่เงินผิวกวเงี้ยพียงเนาะพายงข่าวสองมื่นเ่็นตัวปล่อยนะพ่อยนะวาดรมไหม นูสิครับยังไวพอพี่โดนเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่เนาะ

ไว้อัดฉิบลงเพียงเนาะทรงสี่หามือคืออาการแม่ก็เดิมเจ็บนี่เดิมเศร้าแล้ว้เอาทีนั้นเดิมเจ็บเนี่หมดเจ็บป,ปันใดได้เต่อ,อาการแม่ตอนนี้ยังเมื่อยอย่างน้องเมื่อยแบบเพื่อเฮาขาดเลือดขาดยังนี่ยคือถึงเนาะแบบเสียงปากเสียงบา้าคอยปากค่อยกับหมลื่อน ปกตเสียงปากมันบริสัทธ์มันบริเจน้องแบบคนหัวเมื่อยนะบอกง่ายแต่เนาะคนหัวเมื่อยอันคือไปในเติมเลือดเติมยังเข่าเลือดได้เนี่ยคือสีแห้งพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องผารุ่นกันอีกเพนึงเติมนะว่าสีเติมเลือดได้บ่เนาะวาสีเข่าเลือดเข่ายังได้บ่ถ้าหมอซีนี่ก็สีตามไปนลำดัง าทาโมซีนี่กคสิขี่ักรจัจักรจักร่ัก้จักรจักรจักราักรจกพจ่น้องเนาับางทีรจ่นจะซื้อกรืัอยจักนีักรจักักรจหกยาักนะอก่าักจักจังรจักรจักรจักรเักจักง่ายรากรัรทักรอักร่ักรกรรจักรงเกรจกรกััีกัรกรัรการ ผ่าดุเบิงยังเอว่าสิเขาเลือดของอย่างไรโบ่เนาะอันนี้กะต้องห่าพังจากแพทย์จากหมอเพิ่มเนาะว่าเอาสีเขาเลือดขออย่างไรโบ่เนาะอันนี้จะต้องติดตามดีว่าเบิงทั้งหมอเพิ่นเนาะสีเาะยึดกันวะจมยังไงนี่วะ เอาอย่างเี้ยน่ตุกกลางไปตู้ก็ไปเอาลูาวแล้วไปเอาด้วยว่ฝาคุ้มฝาเพ่ไเอาเอาเพื่อไว้กันนี่ก็แก้เนาะไปนอนสาวนางนา่ได้เหรตุยง ามไปตลอดแล้วหมอแสงนะครับไปนอนจางนาวเขาอุกสาวแล้วหรอโอ้ยล่ะเอ้าป็นใกาเบิ่งขาเริ่บน้ากันเด้อพี่น้องเนาว่าสิเาเลือดเขายางได้บ่จงเนาะตามอาการ้นี่แม่นี่เศ้าเจ็บนี่ถือว่าดีอ่นั้นตะกี้เจ็บอ้อเนี่เจ็บเบิดไห้นอนเเนาะ อ่ะเซนกาฝากติดตามใช่เนาะเกย์กายทาดุ้นบนน้ำการไวสิเขาเดือดในบอลเนาะทางเน้โน้ตทางเพจคนนี้สิว่าวาจังไดอย่างเนาะโดยฉะน,นั้นกะสบายดีเด้อพี่น้อง